รางมา ตู้คอนเทนเนอร์ตู้เล็กหนึ่งตู้ครับปิวเต็ม จอด ขบวนสินค้าที่สองหนึ่งสองห้านะครับ ได้หัวรถจาก คิว เอส วาย ทำขบวนผ่านจุดตัดพระรามหก ห้าสองสองหกมีตู้คอนเทนเนอร์ตู้เล็กหนึ่งตู้ครับนอกนั้นเป็นแคร่เปล่า โอ้ยาวอยู่นะครับ เสร็จแล้วก็เป็นฝั่งโน้นครับน่าจะขบวนสาม หกเจ็ด เสียงสัญญาณเครื่องกั้นดังขึ้นเหมือนกัน ตอนนี้เครื่องกั้นลง ทั้งสองฝั่งแล้วครับ ก็อ่า น่าจะเป็นขบวนโดยสารนะ น่าจะใช่อ่ะไม่ใช่ก็ไม่รู้เหมือนกัน อ้าวอ้าวอ้าวมีมาแล้วครับนั่นครับโผล่มาแล้วหนึ่ง หันซ้ายแลขวาครับไม่เห็นใครไปได้ครับหนึ่ง อันนี้อีกสองครับ อีกคันตามมา ตามมาสามครับ แหมรถอยู่ในชุมชนนะครับมองแล้วไม่เห็นมันเป็นโค้งบังตา เอ้ยอย่าเสี่ยงเลย เสียงสัญญาณก็ยังดังเครื่องกั้นก็ลงรอไว้แล้วครับแต่รถนะยังไม่มา แล้วก็ไม่มีใครฝ่าเครื่องกั้นแล้วแล้วครับไม่มีใครรีบ มาแล้วครับได้คุณปู่ จี อี เค ครับ อืมเอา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  ไปรษณีย์อย่าพึ่ง เอ้ยขบวนชำรุดนะครับ สี่ศูนย์สี่ศูนย์ เป็นรถพอชำรุด ลากรถดีเซลรางมา หนึ่งคันครับ หนึ่งหนึ่งศูนย์สาม เอาไปแล้วครับนะเครื่องกั้นยกก็พุ่งไปเลย เดี๋ยวเราไปดักมักกะสันครับเขาจะสับเปลี่ยนกัน ก็ขับรถมาดักที่ มักกะสันทันนะครับ ตอนนี้รถกำลังถูกสับเปลี่ยนดันออกมา ได้เป็น Henschel HAS หมายเลขเจ็ดเจ็ดนะฮะ นำแดวู สองห้าหนึ่งเจ็ดออกมา นี่ครับเสียงหวีดของ Henschel รถสับเปลี่ยน เกิดมาเพื่อทำการสับเปลี่ยนอย่างเดียวครับ ดันกลับมาแล้ว คุณปู่ จี เค ก็กำลังทำขบวนเข้ามานะฮะ คุณปู่ก็จะนำรถดีเซลรางนั้นมาส่ง ส่งเสร็จก็จะรับ น่าจะเอาแดวูไปนะฮะ ถอด แหมคล่องตัวมากครับตัวเล็กๆ คันไม่ใหญ่ หมายเลขเจ็ดเจ็ดนะแหมแต่จอดนั้น ใบมงใบไม้ปลิวเต็ม ทำการเลี้ยวกลับเข้า โรงงานมักกะสัน ข้างในนั้นเราจะเห็นรถ เจ อาร์ นะจอดอยู่ เจ้าที่ลงมาคอยสับประแจครับ ปั๊บเนี่ยสับรางครับแล้วครับเดี๋ยวรอคุณปู่ จี เค เข้ามา ส่งแล้วคันนี้ก็จะออกมารับ รถชำรุดที่นำมาจากกรุงเทพอีกทีหนึ่ง
มีอีกรอบหนึ่งนะพอชำรุด
วันนี้น่าจะมีสองเที่ยวนะครับพอชำรุด อ่าอันนี้นะครับ คิว เอส วาย เอ้ยไม่ใช่ <laughs> จี อี เค นะฮะ จี อี เค จะพ่วงอยู่ตรงกลางของสองคันนี้ครับ รถดีเซลรางเสร็จแล้วก็จะปลดคันที่อยู่ด้านหลังของรถ จี อี เค แล้ว จี อี เค ก็จะดันตู้นี้นะฮะ สองห้าหนึ่งเจ็ด ดันไปตรงประแจที่เจ้าที่เขาสับเมื่อกี้นะครับ เสร็จแล้วก็ทำขบวนเดินหน้ากลับไปที่หัวลำโพง นี่เป็นขั้นตอนการสับเปลี่ยนนะครับ ง่ายๆ ส่วนคันนั้นก็จะได้เจ้า Henschel นะครับ ออกมารับลากกลับเข้า นี่เราก็มาดูขั้นตอนการสับเปลี่ยนเดี๋ยวก็จะพ่วง พ่วงคันนี้แล้วก็ถอดคันนั้นนะฮะนี่ แล้วก็ไปถอดคันที่ลากมาเมื่อกี้นะฮะดีเซลรางเหมือนกันอ่าถอดเรียบร้อยครับเดินหน้าโอ้นี่ทำใหม่ครับสีเอี่ยมขัดเงาวิงวิงเป็นรถดีเซลรางนั่งปรับอากาศชั้นที่สองคุณปู่ จี เค สี่ศูนย์สี่ศูนย์ ก็น้ำมันเยิ้มตามเครื่องตามรางก็ไปที่สับประแจไว้แล้วครับ แล้วก็เดินรถกลับเลย จอด รอสัญญาณนะรอให้ทาง ส่วนนี้ก็เดี๋ยวออกมารับรถชำรุด ทางนี้ก็จอด คันเดียวแล้วครับรอให้ Henschel ออกมารับ อ้าวลงมากันก่อนแล้วครับ อ้าวขึ้นทางนี้อ้าวคนนั้นลงคนนี้ขึ้น ส่วนนี้ให้สัญญาณแล้วครับสำหรับ Henschel หมายเลขเจ็ดเจ็ดนะฮะ Henschel HAS ได้สัญญาณไฟเขียวแล้วครับสำหรับ จี อี เค ฮะเดินรถกลับไปสถานีกรุงเทพ ก็วิ่งสวนกันกับ Henschel ครับ นี่มาแล้วครับ เสียงนิ่มมากฮะนิ่มๆทำงานเรียบๆ ก็นำกลับเข้าสู่ โรงงานมักกะสัน เจ้าที่ก็สับ รางคืนมา รถพอชำรุดนะครับได้อัลสตอมสี่สี่ศูนย์แปด เอ้ยไม่ใช่รถเก้าแปดห้ามั่วแล้ว <laughs> กำลังจะรอพอชำรุดไปคนละทางกัน นี่เป็นขบวนพอชำรุดอีกหนึ่งขบวนนะฮะออกไป ที่ยมราชมาเมื่อกี้แล้ววิ่งกลับมาอีกทีรถมาถึงแล้วนะครับไม่ทัน ตอนนี้ก็ถอดหัวรถจักรแล้วนะฮะ อัลสตอมสี่สี่ศูนย์สอง
เดี๋ยวพี่ว่าหมายเลขอะไรกลับหัว ของกลับเลยไม่มีรถส่ง
หัวนี้น่าจะเดินทางกลับไปที่กรุงเทพได้เลยนะครับน่าจะไม่มีรถส่งจากมักกะสันไปแล้วเหมือนเมื่อกี้ เดี๋ยวเราก็รอรถ Henschel นะออกมารับ
ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าตัวนี้มันพอชำรุดหรือเปล่าไม่น่าจะใช่ ผมก็ไม่น่า มันตัด มันตัดไว้ตู้นึงเนี่ย ตัดตัดออกตู้นึง
ตัดอะไรไปตู้นึง
ตัดออกตู้นึง
อ๋อนี่ตัดไปเสร็จแล้วเหรอ
ไม่เหลือต้องตัดออกตู้นึงแล้วที่เหลือเอาเข้ากรุงเทพหมด ไม่รู้ว่ามันจะเอาเข้าหมดหรือเปล่า
ยังไงนะ
เราตัดไว้ตู้นึงไม่รู้ตู้ไหน ดูก่อน มันยังมีมันยังมีพอชำรุดอีกชุดหนึ่งนะยังไม่มานะ อันนี้กลับคันนะ
มีอีกเหรอ
นะ
มีอีกเหรอ
มีอีกตัวหนึ่ง
อันนี้ไม่ได้กลับนะครับ มากลับคันแล้วก็จะกลับไปจิตรลดาอีกทีหนึ่ง มาแล้วนะฮะ นึกว่าเขากลับไปเลย ไม่ใช่พอชำรุดด้วยนะฮะ เอารถมากลับขอนะฮะ
ไป
เดี๋ยวเราไปดักตรงประตูหนึ่ง
เอาอ่ะ
ตอนนี้ก็กำลังพ่วงกันอยู่นะฮะ เห็นเซลล์ออกมาแล้วนะฮะ มาแบบเงียบๆ เสียงเงียบมากๆเลย ก็จะมีเจ้าที่นะฮะมาสับประแจอีกทีหนึ่งครับ ในการเดิน นี่ก็เป็นขบวนพอชำรุดนะฮะอีกขบวนหนึ่งที่ตามหลังกันมา เราก็ไม่ได้อยู่ตอนเข้ามานะครับวิ่งไปทุแป๊บแป๊บกลับมาอีกทีหนึ่ง ไปถ่ายขบวนเก้าแปดห้าได้เก้าแปดห้าแล้ววิ่งกลับมาอีกทีหนึ่งครับปรากฏว่า เขาเรียกอะไรรักพี่เสียดายน้องไม่ได้อะไรสักอย่างเลย ดาถึงรถก็จอดแล้ว <laughs> มัวแต่ลังเลนะครับ ก็จะมีรถบชสหนึ่งสองแปดสาม มีรถบนทปหนึ่งศูนย์หนึ่งสองบนอปหนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดเนี่ยบนอนี่รถชั้นหนึ่งนะ แล้วก็มีรถนอนชั้นสองบนทหนึ่งศูนย์สองห้า เป็นรถนอน ชั้นสอง ที่ไม่มีแอร์ แล้วก็รถบชสสองแปดหนึ่ง อันนี้ก็จะสีแตก แตกลายนะครับ ก็จะถูกลากเข้าโรงงานมักกะสัน ก็นำเข้าสู่โรงงานมักกะสันแล้ว ปรับปรุงซ่อม แล้วก็นำออก ไปใช้บริการให้บริการแก่ประชาชนทั่วไป ก็จะวนๆเวียนๆอยู่อย่างนี้นะเดี๋ยวซ่อมเดี๋ยวทำเดี๋ยวซ่อมเดี๋ยวทำนะ หลังจากรถเข้าสู่มักกะสันแล้วนะก็รอขบวนต่อไป นั่นก็คือขบวนสองแปดศูนย์จากกบินทร์บุรี ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ปิดประตูแล้วแล้วครับไม่มีรถเข้าแล้ว เดี๋ยวมีคนแอบ หนีออกไปเที่ยวเปล่าต้องปิดประตูไว้ เดี๋ยวขบวนสองแปดศูนย์มาทางนี้ครับ ตอนนี้รถถูกดันกลับ นะหลังจากเข้าไปแล้วก็ดันถอยแต่ว่ารั้วนั้นปิดแล้วครับมองผ่านรั้วกันไป การถอยของรถไฟนี่ยากนะท้ายขบวนมันยาวสมมติว่ามี อันนี้มีสี่ห้าตู้อย่างเงี้ย คนขับอยู่หน้าสุดมันไม่เหมือนรถยนต์รถกระบะนะฮะ ชะโงกหน้ามาดูก็เห็นแล้วแต่นี่ชะโงกหน้ามา มันไกลครับ อันตรายในการถอยหลังก็ต้องมีเจ้าหน้าที่คอยถือวิทยุคอยประสานงานนะบอกว่าตรงนั้นตรงนี้อีกกี่เมตรร้อยเมตรสิบเมตรแล้วก็ว่ากันไป เพื่อความปลอดภัยนะครับเจ้าหน้าที่ทุกคนก็จะ พกวิทยุกันหมดนะไม่งั้นพลาดได้ ถอยพุ่งชนอย่างอื่นได้ก็ได้มีขบวนสองแปดศูนย์มาแล้วนะเราเห็นแสงไฟจากด้านหน้า ของรถมาแล้วครับ
ก็รู้อยู่ก็อยู่ประเทศไทยผมก็โอ้ในระบบ
ขบวนสองแปดศูนย์
ขบวนรถธรรมดาที่สองแปดศูนย์ด่านพรมแดนบ้านคลองลึก
ขึ้นเนินมาแล้วนะ
กรุงเทพหัวลำโพงครับผ่านสะพานขาว มักกะสันนะครับ
เอ้ยกบินหรือด่านพรมแดนบ้านคลองลึก น่าจะด่านพรมแดนแล้วจำผิดแล้ว เดี๋ยวดูป้ายเอา ด่านพรมแดนบ้านคลองลึกนะ จำผิดนึกว่ากบิน มั่วแล้วผม ขออภัยครับ สองเจ็ดแปดนะกบินบุรี นี่สองแปดศูนย์ ด่านพรมแดนบ้านคลองลึก ก็จบการรายงานเพียงนี้ครับ จากมักกะสัน
สองแปดศูนย์ สองเจ็ดแปด